ทรงเคียงข้างพระภูมิศรีสยาม ทุกเขตคามพระวรกายแสนเมื่อยล้า พระองค์ทรงงานหนักเพื่อปวงประชา พระเมตตาดุจหยาดฝนหล่นชุ่มใจ โครงการพระราชดำริทรงก่อเกื้อ ศิลปาชีพช่วยเหลือชนหมู่ใหญ่ ป่ารักน้ำยังสถิตจิตคนไทย ลมหายใจศิลปะยังงดงาม พระอัจฉริยภาพสมเด็จแม่ประกาศก้อง โลกแซ่สองพระบารมีชนเกรงขาม พระพันปีหลวงสิริกิติ์เรืองพระนาม ล่วงโมงยามเก้าสิบสามสิ้นพระชน ขอเดชะขอพระองค์สถิตสวรรค์ องค์ราชันรับเสด็จเป็นมรรคผล พระพันปีสิริกิติ์องค์ภูมิพล สถาผลเถลิงสุขณเมืองแมน ประพันธ์โดยนายนรังสรรค์จันทร์สนาม ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรโรงเรียนบ้านแสลงโทน